ใหญ่ยักษ์มาก
จิ้มจุ่มยักษ์
<laughs>
ไฮไลท์เลย
มัจฉาสองหน้า
มัจฉาสองหน้าวันทองสองใจ
อื้อฮือ
คนละอย่างแล้ว
อาไก่
ยำยักษ์ใหญ่นะคะดู
น้ำลายแตกเลยค่ะ วันนี้ลีน่าจะกินผัก
กินผักค่ะกินผัก
หมู
ไม่กิน
ไม่กิน งั้นเรากินนะ
แบ่งกันได้
เฮ้ย
สูงให้เดินไปส่วยๆ
ใช สวยเป็นนางฟ้าเลยนะ นี่ครับ เฮ้ย เกิด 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 ตรงนี้เกิดอืม
นั่งปุ๊บสวยปั๊บเลยคนอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
หาที่กินฟินมากเราจะพาไปกินจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานะคะเขาบอกว่าเป็นร้านบรรยากาศดีมากนะคะ
ลำลูกกา แล้วมุมถ่ายรูปเยอะด้วย
ใช่มุมถ่ายรูปเยอะไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือจิ้มจุ่มยักษ์นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจะน่ากินขนาดไหนบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยร้านนี้นะคะใครไปจะต้องจองคิวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนี่เดี๋ยวเราจะจองคิวผ่านแอป
อ่า
คิว คิว นะคะนี่เลือกร้านอาหารนะคะเป็นร้านจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาแล้วก็กดจองคิวได้เลยนะคะจะเลือกซุ้มแบบไหนซุ้มติดริมน้ำหรือว่าซุ้มแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ
อ่า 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 ใช่ครับจะได้ไม่ต้องไปรอคิวนานเนาะอ่าโอเคมาถึงแล้ว
ใช่ ถึงแล้วนะคะจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานี่มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยนะคะนี่
เรื่องกินไว้ใจดาว เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะตามมาดูกันเราชอบตรงนี้เลย
อ่า ตรงตีหม้อ
ลงตีหม้อ
<laughs> อ๋อ เป็นหม้อ หม้อจุ๊บจิ้มจุ่มใช่ไหม อ๋อ
ใครอยากเข้าห้องน้ำก็มีป่าขี้
<laughs> นี่ครับที่นั่งเราจะเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย มีเปลด้วยเหรอ นอน
กินเสร็จก็นอนเลย
นี่ครับ นี่เป็นซุ้มๆนะ เขาจะนั่งเป็นซุ้มๆอย่างนี้ มีเมนูอะไรบ้างครับ
จิ้มจุ่มยักษ์
<laughs>
ไฮไลท์เลย
เออ เดี๋ยว <laughs> คนละจาน คนละจาน
นี่ นี่มีเปกินเสร็จแล้วก็นอนเลย พร้อมนอน กินอิ่มนอนอุ่น
เรื่องหุ่นช่างมัน
ช่างมัน
<laughs>
อันนี้คือเก้าอี้นั่ง
ลองนั่งไง ลองนั่งไง <laughs> เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
<laughs> อ่าเฮ้
อ่า
ย
อุ้ยเถอะ
<laughs>
เอาน้ำมาแก้วหนึ่งสิ
เสิร์ฟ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  <laughs> โอ้โหย
ไม่เย็นใส่น้ำแข็งหน่อย
<laughs>
ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
เฮ้ย
สูงให้เดินไป่สวยๆ
ใช ไอ้หือสวยเป็นนางฟ้าเลยนะ นี่ครับ เฮ้ย ข้างหน้านี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะเนี่ย เป็น เฮ้ย เกิด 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 ตรงนี้เกิด
แน่นอนเกิดเป็นคนสวย
เออ เฮ้ยอืม
นั่งปุ๊บสวยปั๊บเลยคนอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
นี่นะคะจุดถ่ายรูป
เฮ้ย มีชิงช้าด้วย จิ้มจุ่มยักษ์ อ๋อ นี่ไงยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ใหญ่ย่ายักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก
ย่ายักษ์ใหญ่กินข้าวเสร็จก็มานั่งเล่นมาแกว่งชิงช้าเล่นนะคะนี่
น่าจะได้ ได้รูปกลับเป็นพันนะเธออะ ชิง ชิงเร็วได้ไหมนี้
ชิงเร็วต้องแกว่งเร็วชิงช้าต้องแกว่งช้าๆ
<laughs> อ๋อ เออ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ความรู้ใหม่ เขาบอกมีสี่ร้อยเมนู
มีสี่ร้อยเมนูเลย
อ่า
ที่เด็ดก็คือจิ้มจุ่มยักษ์บอกเลยมานี้ต้องมากินจิ้มจุ่มยักษ์นะคะเป็นอันดับหนึ่งเรื่องจิ้มจุ่มนะคะชื่อเมนูจะเกี่ยวกับยักษ์
อ่า อ่าเกี่ยวกับพวกหนุมานอะไรพวกนี้
ใช่พวกทศกัณฐ์ราชันทศกัณฐ์ราชันหนุมานนะคะ
อ่า นี่นี่อันนี้แนะนำราชันหนุมานอันนี้เขาเรียกเขาแนะนำนะ
ราชันหนุมาน เมนูนี้คือเมนูหอยนาลวกนะคะดูน่ากินมาก
โอ้โห เฮ้ยจานเป็นรูปหอยด้วยนะดาวดาวแบบมือ
อุ้ยน้ำลายสอแล้วอ่ะ
มือสั่นมือสั่น
มือ
ดูหน้าซะก่อน อือหือเดี๋ยวเราเข้ามามาเลยพร้อมแล้วกินเลย
โอ้ยแซ่บมากหอยดีน้ำจิ้มแซ่บอร่อยมากยำยักษ์ใหญ่นะคะดูมีแซลมอนแล้วก็หอยแล้วก็มีกุ้งนะคะ
ไก่ อือหือ โอ้
ใหญ่มาก
โอ้
ว้าวอันนี้กินได้กี่คนเนี่ย
กินหมดไหมเนี่ย
ใหญ่ยักษ์มากโห
เอ อโอ้โหดูครับน่ากินมาก
ลีน่าต้องลองพี่เอามาอีกถาดหนึ่ง
อืม <laughs> มัจฉาสองหน้า
มัจฉาสองหน้าวันทองสองใจ
อือหือ
คนละอย่างแล้ว
อ่ามาเป็นหนังเลย
<laughs> วันนี้ลีน่าจะกินผัก
กินผักค่ะกินผัก
หมู กินไหม
ไม่กิน
ไม่กิน งั้นเรากินนะ
แบ่งกันได้
อันนี้คือเมนูยำยักษ์เดือดนะคะดูน่ากินมาก
อันนี้แซลมอนปะเนี่ย
โอ้ยน้ำลายแตกเลยค่ะ
อือหือ
อืม
เป็นไง
ดีมาก
เป็นไงดีไหมดีไหมนี่แบบลีน่าแบบตาตามองแล้ว
ดีไหมโอ้ยดีมากเหลือข้าวโพดไว้ให้อยู่ลีน่าฉัน
ข้าวโพดเหรอ
ก็ลีน่า healthy ไงจะฆ่ากันแล้วค่ะคุณทุกคน
อ่าลอง งับเขาให้
สดมากโอ้
คนว้าวที่สุดคือใคร
ลีน่าฉันรู้เธอชอบกินมะเขือเทศ
<laughs> อันนี้อะไรเลยปูอะไรปูอะไร
ดู ปู นึ่งนะคะดูกล้ามซะก่อนทุกเมนูทำสดๆเลยนะคะนี่อันนี้เนื้อนะคะนี่ย่างมาแล้วย่างมา
โอ้โหนี่ก่อน ครับมาแบบ ยางยางเนื้อยาง
แล้วร้อนเลยนะคะนี่นะคะนี่
ลองลอง
อืมเนื้อดีมาก
สดไหม นี่ครับกำลังย่างอย่างนี้เลย
นี่นะคะถ้าเราเชื่อมั่นหมูสามชั้นก็แค่ผักลวกนะคะนี่ อันนี้คือผักลวกนะคะนี่เราลวกผักอยู่ <laughs> คนจะผอมมันเนาะ
เออ
เรื่องกินไว้ใจดาวค่ะนี่นะคะตำกุ้งสดนี่ดู
ลองชิมดู
อืมสดจริงแซ่บมากอ่ะส้มตำจริงเด็ดจริงอ่ะ
กินอิ่มกอดอุ่น
เรื่องหุ่นช่างมัน นี่นะคะเราจะมาชิมจิ้มจุ่มกันนะคะนี่
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อ
ดูเนื้อน่ากินมาก
อ๋อดูดิ
เราจะตะเข็บแตกไปด้วยกัน
โอ้สิบแตกไปแล้ว
เล็บแตกไปแล้ว
ดูกุ้งตัวใหญ่มากให้ดู
อือหือ
นี่กุ้งตัวใหญ่มากนี่นะคะจิ้มจุ่มโห
อือหือ
หอมมากเลยอะ
ดูดิ
หอมมาก
อ๋อ
อันนี้คือกินค่ะ
อันนี้เรียกกินเหรอ
ใช่ อันนี้เลือกกิน
<laughs> แถวบ้านเรียกเขมือบแล้ว
นี่ใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะหอมมากเลยอ่ะ
น้ำซุปดีไหม
อร่อย อืมน้ำซุปดีน้ำซุปอร่อยมากเนื้อนุ่มมากเลยนะคะละมุนในปากเลยน้ำซุปเด็ดมาก
วันนี้ดาวต้องตะเข็บแตกกลับบ้านแน่นอน
อืม โอ้ยแซ่บหลาย
อุ้ยตัวเริ่มเลย
อืม
โอ้ดูดิ
โอ้ยร้อนๆเลยค่ะทุกคนหูยนี่
ดูเนื้อดูเนื้อแน่นมากเลย
เขา เดินมาเขาเผาสดๆเลยนะคะเมื่อกี้ดูโอ้ย
อืมเป็นไงเป็นไง
ดีมาก
แก๊งตะเข็บแตกลงแขกแล้วครับตอนนี้
ก้างมันก็อร่อย กุ้งแม่น้ำเผานะคะตัวใหญ่มากวันนี้เป็นวัน
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
cheat day นะคะ
ชีส everyday
Cheese every day
อืมงับเข้าปากไปแล้ว
อืมเฮ้ยอร่อยมากชอบมากอ่ะอร่อยเนื้อเด้ง
นี่ อันนี้น่าลองนี่น่าลอง
ชิมชิมชิม
ชิมชิมชิม
อืม อืม
ลองชิมลองชิม เนื้อไง
ดีมาก นี่ปู
อืม
ดู ดูกล้ามเสียก่อน
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิมมาอย่างนี้เลยเหรอชิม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  อืม
เนื้อแน่นอร่อยมาก
จากเบอร์เริ่มนะครับ ผักมันก็จะไม่เหลือเลยเหรอ
ใช่เอาให้หมดยันหยดสุดท้ายไปให้สุดเดินออกไปตะเข็บแตก มาแล้วนะคะสายหวานเราไอติมกะทิ
อ่าไอติมกะทิ
ใส่อันนี้เข้าไปโอ้ยเข้ากันมากเลยข้าวโพดกับนี
เดี๋ยวมาลอง ยังยัง อื่ ม
อร่อยมาก
อ่า
สายหวานต้องมาโดน
อ๋อ
อุ้ยพี่ อ้าว อ้าว ช็อกไปเลยใช่ไหม
ต่อด้วยบุงบุงซี
อะไรบึงซีอะไรวะเนี่ย
บิงซู
ปิงซู
บิงซูนะคะ
ลีน่าตาเป็นประกายมากเลยนะเธอ
ลีน่าอุ้ย
มีเนื้อมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยดาวเธอต้องกินตรงเนื้อสตรอเบอรี่
อุ้ยลีน่า ยังยังไม่รีบอีก
ยั่ว
เดี๋ยวเจอกันหลังคลิป
เออ ลองลองลองชิมดู
อร่อยหวานอร่อย
ยัง ยัง
ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะ
ยังไม่เรียกก็กูกินอีก
ไม่ผิดหวัง
ได้แล้วแหละใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ร้านเปิดทุกวันหยุดทุกวันอังคารนะคะร้านเปิดเวลาเที่ยงถึงห้าทุ่มนะคะนี่มากินกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าร้านเด็ดมากตะเข็บแตกจริงด้วย
ตะเข็บแตกไหมลีน่า
เกือบ ลุกไม่ไหวอ่ะแน่นมากกลับแล้วอิ่มมากโอ้โหอาหารอร่อยมากแล้วค่ะ
เออ อ่า
โอเคเดี๋ยวเรากลับแล้วนะคะฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย